อ้าวคนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนหมดคน
นี่แหละ
มีคนไหมเนี่ย
โอ้ออกรถใหม่คือเท่แท้
เออ
โอ้ คือเท่แต่ปิยะ
อ้าว
ราคาละจักแสนเนี่ย
คันละเก้าหมื่นกว่าบาท
โอ้ขอบคุณครับ
อ้าว เอาอันนี้ของหนู
เฮงๆรวยๆปังๆ
เอาอันนี้ไป คนละอัน
ออกสดเลยบ่ลูก
ฮะ
ออกสดหรือผ่อน
จับเอานั่นละ ใช้เงินเยอะ
โอ้ เอาไว้ไปเฮ็ดหยังเนี่ย
ไว้ส่งผลไม้
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมชุมชน
โอ้โห
จับวะ
จับ
เออ
มันเขาแต่งมาแบบนี้เลยบ่ได้ยังไง
บอนี่ไปแต่งเอง
โอ้
เออไปแต่งเองแต่งเพิ่มเอาเอาไปเยี่ยมชุมชน
เออเท่อะ
เออเถี่ยวะ
เออ
เออ ไปละ
มีขั้นถูกๆวะมาให้หน่อยเอจักคันเนี่ย
มี เอาเจ้าปาด
เอาแบบธรรมดาจักหมื่นสองหมื่นเอาไว้ขี่ไปเฮ็ดงานอบจเนี่ย
หมื่นสองหมื่นเหรอเดี๋ยวต้องหาเบิ้งรถก่อน
เออเอาสภาพดีๆเออ
ถ้ามีเดี๋ยวเอามาให้ โอเค
เออ
เอาโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวย
ไว้ขี่ไปเฮ็ดงานนี่นะ
อ่าได้เลยได้เลยขอแค่บอก
อืม
จัดให้ตลอดไม่เคยขาด